นี่ครับ ตอนนี้อยู่กับน้องอ๊อฟนะครับ
ครับผม
เพิ่งจบโตเกียวมาราธอน
โตเกียวมาราธอน
น้องอ๊อฟครับอ่าอยากทราบว่าไปจบโตเกียวมาราธอนเนี่ย ก่อนที่จะได้ไปในปีนี้เคยลอตโต้ไปกี่ปีแล้วครับ กี่ครั้งแล้ว
อ่า อันนี้เป็น ครั้งที่ สอง ที่ได้
อ๋อเป็นเป็นปีที่สองติดต่อกัน
ใช่ปีที่สอง แล้ว
ปีปีแล้วปีนี้ได้
ใช่ ๆติดต่อกันครั้งแรกไม่ได้
ไม่ได้ ปีนี้
ครั้งครั้งนี้ก็ได้
ครั้งนี้ได้
คือได้ขึ้นมา ก็เลยแบบ เฮ้ย ตื่นเต้นมาก ๆ เลย
ตื่นเต้นมากๆทีนี้พอพอพอทราบว่าจะได้ไปโตเกียวมาราธอน
ที่ได้มา
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อะฮะ
เอา
ก็หลักๆ
หลักๆเลย
หลัก ๆ หลัก ๆ สาม อย่าง
สามอย่างเนาะ
สามอย่างนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้
อ่า
<chuckles> เงินครับ <chuckles> เงินครับผมสำคัญสุดเลย
เงินก็เงินเงินปัจเงินเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดอันดับต้นๆ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย ค่าครองชีพแพงมาก แพงมากนะครับ ก็ต้องเตรียมเงิน ค่าใช้จ่ายในการทั้งโรงแรม การเดินทางต่าง ๆ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างงี้ แล้วก็อาหารการกินของเรา นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย
อ่าข้อสองพี่
แล้วก็อันที่สอง ซ้อมนะครับ เราก็ต้องซ้อม ซ้อมหนักเลย แล้วแต่เราจะลงรายการ อะไรเงี้ย มาราธอน หรือว่าลง Half อะไรเงี้ย เพื่อปูความฟิตให้เรา ปูความพร้อมอะ
อ่า
ก่อนถึงงาน อันดับ สาม ก็เรื่องอากาศ
อ๋ออากาศเนาะ
อากาศเนี่ยแหละเราต้องเตรียมเรื่อง เพราะอากาศที่นู่น ถ้าเกิดเราจากเมืองร้อนเนี่ย เมืองไทยเราเนี่ย ไปวิ่งที่ ญี่ปุ่นเนี่ยมันปรับตัวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอากาศมันเย็น มันเลขตัวเดียวอะตลอดทั้งเส้นทางเลย เว้นว่ามีช่วงมีแดดก็อาจจะ สิบ ต้น ๆ อะไรอย่างงี้
อืม
ก็อาจจะต้องแบบซ้อมใส่ถุงมือวิ่ง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราสามารถ simulate อ่า สภาพอากาศจริงได้อะไรก็ดีมาก ไปซ้อม ไปลองวิ่งก่อนวันจริง อะไรเงี้ย ประมาณ สอง ครั้ง สอง ครั้ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ที่ผมได้ไปเนี่ยก็มีไปวิ่งเหมือน Morning Run อะไรเงี้ย แอกทิวิตีไปจอยของกลุ่มคนไทย
อ๋อ
อะไรเงี้ย เพื่อปรับตัวก่อนถึงวันจริง
ครับ แล้วแล้ววันวันวิ่งจริงวันแข่งจริงมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมพี่หมายถึงว่าเข้าเข้าจุดสตาร์ทเข้าบล็อกไปต่างกับเมืองไทยเยอะไหม
โอ้โฮ ก็ ต่างเยอะ เพราะว่าคนเยอะมาก คนมันสามหมื่น
อืม
กว่าเกือบ สี่หมื่น
อ๋อสาม
คน ใช่ แล้วก็แบบระบบการจัดการเขาค่อนข้างดี ดีมากเลย เรื่องแบบ security เขาเป๊ะมาก อะไรเงี้ย แล้วยิ่งแบบ เช่น แบบมือถือ อะไรเงี้ย ถ้าเราจะไปยัดใส่ drop bag ทีหลังเนี่ยไม่ได้นะ
อ่าอ๋อไม่ได้
คือถ้าใครเอาถ่าย ๆ รูป ๆ อยู่แล้วจะเอาไปยัดใส่ drop bag แล้วเขาเห็นเนี่ย เขาไม่ให้เลย
อ่า อ๋อคือลืมแล้วลืมเลยก็เอาไปเลย
ลืมแล้วลืมเลยก็ต้องถือวิ่งเลย
ถือไปเลยถือวิ่งไปเลย
แบบผมเนี่ยผมต้องถือวิ่งตลอดเส้นทางเลย
อ่า
อะไรเงี้ย
แล้ว
ใช่
ตื่นเต้นไหมพี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม ก็ตื่นเต้นตอนก่อนปล่อยตัวอย่างเดียวแต่พอเริ่มปล่อยตัวเริ่มออกวิ่งอะผ่านจุดสตาร์ตปุ๊บก็
อ๋อก่อนไปตัว อ๋อ
ก็เหมือนเมืองไทยแหละ แต่อากาศแม่งเย็นมาก
อ๋อ
เย็นชิบหาย พูดง่าย ๆ
แล้วแล้ว race ที่วิ่งไปจากกิโลแรกถึงสี่สองเป็นไงพี่บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก เพราะว่า โอ้โฮ กองเชียร์แบบแน่นตลอด
กองเชียร์
สี่สิบสอง กิโลเลย แล้วก็แบบมีแต่เขาตะโกนตลอดเวลา
อืม
ตะโกนเชียร์
อ่าอ่า
cheer up ให้เราวิ่งให้จบนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีแบบ โอ้โฮ นานาชาติ ครบทุกชาติอะ
อืมก็มีเชีย
ที่นึกได้ ใช่
ร์ ถือว่าถือว่าต่างจากเมืองไทยเยอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ เรื่องบรรยากาศกองเชียร์เนี่ย
อ๋อ
โอ้โฮ สุดยอดเบอร์ หนึ่ง ก็ไม่แปลกใจทำไมเขาได้เป็น World Major อะของญี่ปุ่น
อ๋อครับ
ใช่
แล้วพอเข้าเส้นชัยเข้า race มาได้รับเหรียญได้อะไรเป็นไงพี่ความรู้สึก
ก็ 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 happy มากครับ เออ แล้วก็ เออว่ะ กูทำได้แล้วว่ะ World Major แรก
<chuckles>
อะไรอย่างงี้
ครับ
ดาวเก็บดาวดวงแรกตามที่แบบตั้งใจไว้
อ่าดาวดวงแรก
อะไรอย่างงี้ แล้วก็ระบบต่าง ๆ เขาก็ ก็ ก็มืออาชีพอะครับ
ครับ
แต่แค่เสียอย่างเดียว ก็คือ อาหารการกินหลัง race มันน้อยมาก
อ๋อน้อยใช่ไหมครับ
มันแค่แจกน้ำ energy drink นิดหน่อย อย่างละขวด อะไรแค่นี้เอง ใช่ แล้วก็มีพวกเหรียญ
อ่า อ่า
Poncho อะไรที่ให้แค่นั้นเอง
ครับ อ่ามาถึงอีกคำถามที่ผมอยากรู้พี่ออฟวิ่งมาราธอนในเมืองไทยก็หลายสนามแล้ว
ใช่ ๆ
แต่ทีนี้โตเกียวทำ New พี บี ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จบที่เวลาเท่าไหร่นะพี่
อ่า สามชั่วโมง สามสิบแปด กับ สี่ วิ
สาม สามชั่วโมงสามสิบแปด
อา กับ สี่ วิ มายางแตก
แล้วแล้ว
ยางแตกช่วงโล สามสิบ กว่าเนี่ยแหละ เพราะว่าตะคริวมันกินหนัก
อ๋อ
ใช่ ตะคริวกินหนัก เพราะว่าเราอาจจะว่า ร่างกายเราอาจจะไม่ชินอากาศเย็น
อ๋อ
ด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร เจอกับดักแบบว่า เฮ้ยพอเหงื่อไม่แตก
อ่าครับผม
อะไรเงี้ย แล้วเราอาจจะเติมน้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเติมเติมไม่ถึง
แต่ที่จริงเราก็เติม ผมก็เติมแคลอรีตลอดเส้นทาง
อืม
เติมเจลตามแผนทุกอย่าง แต่อาจจะแบบ
ครับ
ด้วยว่าหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะลงงานหนักไป
ครับผม
ทำให้กล้ามเนื้อมันล้า
ลงลงมาราธอนเกือบทุกสัปสัปดาห์เกือบทุก week
คือ ใช่ๆก่อนถึงงานก็ลงไป สี่ งาน
ครับ
ในช่วงเดือนกว่า ๆ สอง เดือน ใช่
New New พี บี พี่ออฟงานไหนนะในเมืองไทย
เอ่อ เป็นขอนแก่น
จอมบึงป่ะ
ขอนแก่นปีที่แล้วขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นปีที่แล้ว
มาราธอนปีที่แล้ว
เวลาเท่าไหร่นะพี่ขอนแก่น
สามชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม วิ
อ๋อสามโมงห้าสิบสามวิ
ใช่ ใช่ ก็ยังต้องขอเวลาในการฝึกซ้อม แล้วก็หา New พี บี ต่อไป แต่ว่าแนะนำว่าอย่าลงมาราธอนติด ๆ กันทุก ๆวีก
อ่าฮะ
แบบที่ทำมา
ครับ
ไม่งั้นจะเป็นอย่างผม ยางแตกแน่นอน <chuckles>
อ๋อ อ่า
ครับผม
สุดท้ายพี่แนะนำเพื่อนๆที่สนใจหรืออยากไปโตเกียวมาราธอนหน่อยครับ
ลอง Lotto เลยครับ แนะนำได้ง่าย
อ่า
ๆ ลอง Lotto เลยครับได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่เสียตังค์อะ
หลักๆเลย รอลอตโต้ อ๋อ
ใช่ได้ก็อาจจะ
ลงไปก่อน
เราก็อาจจะเลือกว่า defer ปีถัดไปได้ ถ้าเกิดไม่พร้อม อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบที่เห็นน้องจี้ยกตัวอย่าง
อ่าน้องจีจี้
ต้องขอ refer น้องจี้ เพราะเห็นน้องจี้บอกว่าปี
อ่า
สองพันยี่สิบสาม ก็อาจ ด้วยติดภารกิจหรือติดอะไรก็แล้วแต่ อะไรเงี้ย ไม่พร้อมก็ defer ไปปีถัดไป ก็เลย
อ๋อ
ไป ไปปี สองพันยี่สิบสี่ แทน อะไรอย่างงี้
ได้
ใช่ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ออฟครับนี่ครับเหรียญเหรียญโตเกียว
ประมาณนั้น ครับผม เหรียญครับผม อา ชัด ๆ เลย
แล้วแล้วที่ใส่อยู่เขาเรียกอะไรนะพี่
เขาเรียก เขาเรียก Poncho Poncho
อ๋อคอนโช
Poncho ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ